สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เออมาดูดวงคน เจ็ด วันว่าวันไหนจะมีโชคนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าถามถึงโชค โชคก็ยังไม่มีนะ ช่วงนี้มีแต่เรื่องเก่าๆ ถ้าได้โชคก็ต้องเป็นโชคที่เกี่ยวกับสิ่งที่สูญเสียไปแล้วจะให้โชคนะคะ เป็นทุกขลาภมากกว่านะ ถ้าเป็นคนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้โชคจากการเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ สิ่งนั้นก็จะให้โชค ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารได้โชคจากการเดินทางค่ะ คนวันพุธล่ะคะ คนวันพุธได้โชคจากการไปที่ใกล้ๆนะคะ หรือว่าให้เด็กเลือกก็จะมีโชคนะคะ ส่วนคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสได้โชค ก็คือระวังมีคนมาขอยืมตังค์นะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ คนวันศุกร์ล่ะคะ ส่วนคนวันศุกร์นี่ได้จากความขยันอดทนแล้วก็ลุยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ โชคได้จากงานที่ลุยนะคะ วันเสาร์ค่ะ ใบสุดท้ายวันเสาร์ วันเสาร์ก็จะได้โชคนะคะ มีโชคเข้ามานะคะ เป็นเศรษฐินีนะคะ ได้โชคจากงานศิลปะนะคะ สิ่งที่เราคิดไว้ก็ทำให้ได้ตังค์ขึ้นมานะคะ โดยรวมกับไพ่ทั้งเจ็ดวันนะคะ เอามาสรุปถ้าเอามาสรุปเป็นเรื่องราว สิ่งที่ผิดหวังสูญเสียจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ แล้วก็ได้เดินทางไป ไปที่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เหมือนได้ไปทำบุญกับคนยากไร้ แล้วก็ได้ทำบุญแล้วก็สิ่งนั้นน่ะทำให้เราต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมา ก็ทำให้เราเป็นคนมีตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็จะบอกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งเรื่องเก่าๆก็ให้ทิ้งมันไปนะคะ ให้เริ่มทำสิ่งใหม่แล้วก็ออกเดินทางไป แล้วก็เริ่มด้วยจากสิ่งเล็กๆนะคะ สิ่งเล็กๆที่เราเหมือนโหยหามานานแล้วเราก็ตั้งใจทำจนสำเร็จจนมีตังค์นะคะ สรุปว่าไพ่บอกประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เหมือนไพ่บอกเรื่องราวนะคะ <laughs> เป็นลักษณะของไพ่บอกเรื่องราวว่าทำยังไงถึงจะมีตังค์นะคะ